คำเตือน รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เอาละทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจไปรับชมรายการของเรากันได้เลย ไปกันเลย ไปกันเลยดิ ไปดิ โอเค ไป one two three four.
สวัสดีครับ
ฮัลโหล วันนี้เราจะไปไหนกัน
เดี๋ยวนี้เราจะพาไปเล่นThe Jungle ใช่ไหม
ใช่
โอเค ที่ม่อนแจ่มจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่The Jungle เฮ้ย มันไม่ใช่ The Jungle ไม่ใช่เหรอ
ก็ร้อนอ่ะ jungle อ่ะ
โป่ง
jungle
ร้อนมาก เขาบ่นอะไร เขาบ่นอะไรของเขา โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง <laughs> Jungle Coaster นี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว ไป เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อน
สุดปัง
<laughs> นี่ไง เราอยู่จุดจำหน่ายตั๋ว ตรงไหนวะ
คนคะ 300ค่ะ
ซื้อตั๋ว โอเค มารีวิวค่าตั๋วหน่อย
สองคน300 บาท
ผมก็300 บาท ไหนขอดูตั๋วหน่อย
เป็นเหรียญอะ
อ๋อ เป็นเหรียญเหรอ โอ้ย คนละหนึ่งรอบ ไปเร็ว ก็คือมันจะมีถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ
ไอ้ตัว กูคิดแน่
มันจะมีรูปเป็นของแต่ละรอบให้ด้วย ใช่ไหม
ใช่เลย
ไปกัน
ไป
นี่นะครับทางเข้า Jungle Coaster นะฮะ มีเด็กตื่นเต้นด้วย เป็นงี้เลย คือถ้าใครมาก็สามารถจอดรถไว้ข้างหน้านี้ได้นะครับถ้าสมมติว่ามีที่จอดรถเนาะ แต่ว่า ให้สวมแมสด้วย <laughs> คนค่อนข้างเยอะวันนี้ นี่นะฮะคนเยอะมาก มีรอบหรือเปล่าจะมีรอบยัง นี่ฮะเข้ามา
อ๋อ นั่งคู่นะคะ หยอดตรงไหนตรงนี้
นี่จะหยอดเหรียญตรงนี้เลยนะฮะ
ได้แล้วเนาะได้
<laughs> หยอดเหรียญ โอ้
ตัวหน้าสุดเลยอะ
หน้าสุดเลยก็มันก็ต้องไปหน้าสุดสิ
นั่งตรงนี้ใช่ไหม
จะมีอุปกรณ์เบลอะไรให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ถือกล้องก่อน
ขอบคุณค่ะ ตัวบังคับดีๆนะอ้วน
เดี๋ยวแล้วเขานั่งไงขึ้นไปเลยเหรอ
โอ้ แล้วก็เหยียดตรงที่ขาเขาตรงนี้ปะ
ดูตรงนี้ดิ เนี่ย
ไม่เอา
เราจะค่อยๆชะลอดูตรงข้อมือหน่อย นี่มันจะมีคันบังคับให้ค่อยๆไปไง
ทุกคน คือเราจะบอกว่า
ก็ค่อยๆไป
เยอะมาก ถ่ายรูป ไปเลย ขอโทษในเสียงที่มันดัง ใครวะ
ใส่ข้างหน้าแบบกว้างๆ
ตัว น่ากลัว น่ากลัวไม่ไหวแล้ว
ถ่ายซ้ายขวาด้วยดิ
ตัวระวังนะคนข้างหลัง
ว่าจะมาชนเรา แต่ถ่ายรอบๆหน่อย
ค่ะทุกคน
ก็ นี่นะครับหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญมันสามารถเล่นได้ รอบหนึ่ง ไม่ต้องหลับ
สนุกอะ ไม่เล่นแล้ว สนุกหยุดนะตองมึงเห็นป้ายไหมมึงเห็นป้าย ที่รักเขาบอกห้ามหยุด
โป่งแยง jungle coaster นะครับ <laughs> คนละ150 บาท อย่างจับ
ที่รักเพราะว่ามันสั่นนะกล้องเมื่อกี้ สุดมากกู
มีคนเกาะขาแน่นเลยครับ <laughs> เกาะขาแน่นมาก
ทุกคนคือกลัวมากไม่ไหว ถ่ายรูปเราสองคนไหมตัว
เออ มาลาวค่อยๆขึ้นไป ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากที่หนีบผมมาคือไม่มีค่าเลยเลยอย่างเงี้ยตื่นเต้นมากไม่ไหวแล้ว ไปถึงแล้ว
ใช่เขาให้จับตรงนั้น
เขามีที่จับตรงนี้นะทุกคน
เขาไม่ได้ให้จับขาพี่
ใจถึงตื่นเต้นไง
<laughs> นี่ไงเมื่อกี้เรามาตรงนี้เนาะ ทางลงโคตรน่ากลัวเนี่ยมันจะมีรางลากเรา
เฮ้ยตัว
อุ้ย
เนี่ย
ชันมาก ชันมาก ทุกคนร้านกาแฟ
ทุกคนถึงแล้ว
แล้ว
ทุกคน กูไม่ไหวจริงๆคือกูคิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเว้ย
นะครับผม เอาลงเอามา คุณผู้หญิงลงมาก่อนมาเชิญ
โอ้เดี๋ยวกันนะคะ
ลงก่อน เป็นไงบ้าง
เราต้องมาตามรอบสอง
<laughs>
มั้ง
อารมณ์แบบรถไฟเหาะ
เหงื่อออกแบบสุด ไม่ไหวจริงๆ
เดี๋ยว เราจะไปพาไปดูรูปของเรานะครับ
จะมีไหมเนาะ
<laughs> เออมันจะมีไหมวะ
จะมีรูปดีๆไหมเนาะ
เดี๋ยวเราพาไปดูรูปของเราเดี๋ยวไปดูกันเลย
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องไว้ก่อน Channel บ๊ายบาย
เล่นใหญ่เลย ดูรูป <laughs>